เซตนี้มาดูโปรเจกต์ ไฮบริด สตาร์ทมัดนะครับว่า เรามาประยุกต์ใช้อะไรได้บ้าง กล่องที่จะใช้ได้ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะ กล่องที่ กล่องที่ติด เราก็มายกเลิกให้หมดนะฮะพวกยกเลิกเอ่อเห็นขายเกินเลยใช้งานไม่ได้แล้วเก็บมายกเลิกให้หมด เราต้องยกเลิกพวกเซ็นเซอร์ยกเลิกไลท์ ต่างๆนะครับเพื่อให้เราใช้งานได้แต่กล่องอย่างเดียว การต่อก็ไม่มีอะไร puncher เอ้ยเอ้ย ซี เค พี ก็ยังต้องต่อเหมือนเดิมเพราะว่ามันจะได้รู้จักตำแหน่งของ ของมัด ส่วนรีเลย์เราก็ใช้รีเลย์ห้าขาทั่วไปที่ใครเคยติดตั้งพวกแต่ห้อยโข่งอะไรพวกนี้รีเลย์ห้าขา ใช้ได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรก็สายมัดเข้าตรงนี้ตรงนี้บวกลบนะครับ ทุกอย่างเรายกเลิกหมดแล้ว เรายกเลิก ทุกอย่างเพื่อเซ็นเซอร์ทุกอย่างเพื่อจะให้กล่องนี้ทำงานได้ตามใจเราเราจะไปทำ โปรเจกต์ สตาร์ทมัดก็ได้ไฮบริดก็ได้หรือแล้วแต่จะไปประยุกต์นะครับมาดูว่าผม จะทดลองให้ดูฮะกล่องนี้ปิดระบบหมดแล้วนะครับ ก็มีลบ บวก อันนี้เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจขั้วบวกนั่นแหละ ผมก็ได้ ผมลอยเอาไว้เนาะผมไม่ได้มีสวิตช์กุญแจมาตัวนี้ก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ เปิดกุญแจ นี่คือง่ายๆนะครับทำกันง่ายๆเลยกดสตาร์ท นะฮะ อันนี้คือ เราจะทำสตาร์ทมัดเนี่ยง่ายมากนะครับ ซึ่งผมลองแล้วก็สำหรับพวกสองจังหวะ ลูก ลูก อ่าเป็นว่าห้าสิบซีซีขึ้นไปนี่ก็ลากไหวนะครับสำหรับ ของคลิกร้อยยี่สิบห้าของ พี ซี เอ็กซ์ นี้นะฮะก็มันไม่ได้มีอะไรมาก ต่อไปเราก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ให้บิดกันเกลื่อนแล้ว ใครที่ว่าถามมาว่าปิดยังไง ผมเคยสอนไปแล้วนะครับอยู่ในยุคแรกๆนะครับในบรรทัดไหนบรรทัดไหนปิดยังไงใช้งานยังไง ก็ เดี๋ยวผมนำทางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคงได้เห็นกัน เลย ผมก็ จบโปรเจกต์ กล่องแปลงหัวฉีดผมก็มาต่อตัวนี้ให้เลย ก็ยังมีขายปกตินะครับ แต่ก็ไม่ได้หยุดพัฒนา ก็อยากจะทำรถไฮบริดไว้ใช้สักคันหนึ่ง สองจังหวะไฮบริดหัวฉีด มีโปรเจกต์จะให้มัน ประหยัดประหยัดนะครับขอบคุณครับ